ชั่งน้ำหนักก่อนนะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เท่าไหร่นะครับ ครับ เออ <laughs> กินแล้วกินนิดนิดนิดนึงครับอ๋อ ห้าสิบหกห้าสิบหกเหรอ
แป๊บนึงค่ะแป๊บนึงค่ะ
อ้าว
สวัสดีค่ะ หนูมาหาหมอนะคะ วันนี้หนูมาฉีดวัคซีนกับน้องเจวินค่ะ น้องเจวินหนักสี่เออ พี่เจวันหนักสี่โลหก น้องเจวินหนักห้าโลสี่แล้วแซงไปเยอะมากเลยค่ะ วันนี้หนูไม่ร้องไห้นะ เดี๋ยวเราดูนะ ร้องไห้ไหมนะ ไม่เอาแล้วไม่ร้อง เอากินนมต่อกินนมต่อ กินนม
หน้าหล่อ หน้าหล่อหน้าหล่อหน้าหล่อ หน้าหล่อหน้าหล่อหน้าหล่อ ดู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 
สวัสดีค่ะ คลิปที่แล้วนะคะ ก็เล่าเรื่องน้องเจวาไม่สบายแล้วนะคะ ทุลักทุเลมากหัวใจแม่นะคะ ก็ ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าอะไรอะไม่แข็งแรงพอนะคะ น้ำตาตกไปหลายวันเหมือนกันนะคะ ก็เศร้าแล้วก็เครียดด้วยนะคะ ว่าลูกเป็นอะไรเป็นหนักหรือเปล่านะคะ ก็ส่วนคลิปนี้นะคะ ผ่านมาได้แล้วนะคะ ตอนอายุหนึ่ง หนึ่งเดือน ส่วนคลิปนี้นะคะ ก็จะมาเล่าตอนน้องอายุครบสองเดือนนะคะ น้องเนี่ยก็ได้ไปเขาเรียกว่า ครบสองเดือนแล้วก็ไปฉีดวัคซีนนะคะ ทีนี้น้ำหนักอะค่ะของเด็กเนี่ยเด็กชายนะคะ น้ำหนักของเด็กสองเดือนเนี่ยก็คือควรจะอยู่ที่ สี่ถึงหก กิโลกรัมนะคะ สองเดือนปุ๊บน้องเจวินน้องผู้ชายนะคะ แฝดชายก็อยู่ที่ ห้าจุดสี่ กิโล ก็ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันแต่ก็ไม่ได้เกินเกณฑ์นะคะ ส่วนน้ำหนักมาตรฐานของเด็กผู้หญิงนะคะ ก็จะอยู่ที่ สี่ กิโลถึง ห้าจุดห้า กิโลกรัม แต่น้อง น้ำหนักอยู่ที่ สี่จุดหก กิโลนะคะ ก็คือสองคนน้ำหนักห่างกันเยอะมาก เพราะว่าน้องเจวินนะคะ ทานนมเก่งมาก ทานประมาณ สาม ออนต่อมื้อเลยค่ะ แต่ว่าน้องเจวาเนี่ยทานอยู่ที่ประมาณ สอง ออนนะคะ บางทีก็หมดบ้างไม่หมดบ้างนะคะ ก็ผู้หญิงกับผู้ชายก็จะทานนมปริมาณที่ไม่เท่ากันนะคะ ตอนเลี้ยงก็คือ เลี้ยงค่อนข้างต่างกัน ส่วนสูงนะคะ น้องอายุสองเดือนควรจะอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดถึงหกสิบ เซนติเมตรนะคะ น้องเจวาที่ ห้าสิบแปด แล้วก็น้องเจวินที่ ห้าสิบหก ก็คือตามอยู่ในเรนจ์ของของเกณฑ์น้ำหนักไอของความสูงนะคะ ก็สมบูรณ์ดีนะคะ ทีนี้เขาเรียกว่าพัฒนาการพัฒนาการของเด็กอายุสองเดือนเขาบอกว่าจะชอบมีน้ำลายออกมาเปื้อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ ของน้องๆก็ไม่ค่อยมี มีเล่นน้ำลายบ้างเล็กน้อย ก็มีน้ำลายย้อยนานๆจะ ย้อยทีนะคะ ก็ไม่ค่อยจะมีนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็คือเขาบอกว่าเป็นธรรมชาติเลย ถ้าน้ำลายออกมาเนี่ยมันก็คือจะฆ่าเชื้ออะไรของเขาตามธรรมชาติอยู่แล้วนะคะ แล้วก็จะมีการชันคอ น้องก็เริ่มชันคอได้แล้วค่ะ เวลาอุ้มพาดบ่า น้องก็ยกคอกระดอกกระเดกอะไรเงี้ยนะคะ เริ่มละ เริ่มแข็งแรงขึ้น แล้วก็จะพยายามตะแคง มีละ เริ่มจะพยายามแบบพลิกตัว แต่พลิกไม่ไปนะคะ พยายามจะแบบพลิกตัวดีดตัวขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ ส่วนน้องเจวินเนี่ยจะเยอะหน่อย แต่น้องเจวาก็จะจะน้อยหน่อยนะคะ ผู้ชายจะแข็งแรงกว่า มีการแบบยกแขนสองข้าง ยกแบบโอ้โหนอนแบบว่าค่อนข้างแบบสบาย อันนี้ทั้งสองคนชอบมากเลยค่ะ ท่านี้ก็เป็นเป็นพัฒนาการของเด็กสองเดือนเหมือนกันนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าน้องจะมองเห็นในระยะ เจ็ดถึงแปด นิ้ว จะจ้องมองสิ่งเคลื่อนไหวนะคะ แล้วก็จะจดจำเสียง จดจำใบหน้า สัมผัสของพ่อแม่นะคะ ตอนนี้น้องกำลังจดจำเลย ก็เป็นนาทีทองของพ่อแม่ที่จะแบบให้สัมผัสลูก ให้ลูกเห็นหน้า พูดให้น้องได้ ให้ลูกได้ยินเสียงนะคะ จะมีเสียงอ้อแอนะคะ จะมีเสียงอ้อแอ เริ่มคุย เริ่มแบบมีเสียงแบบ เหมือนเขาตอบโต้การคุยเรา แต่ว่าก็ยังฟังไม่รู้เรื่องว่าคืออะไรนะคะ เขาบอกว่าตอนนี้ให้เราอะจ้องลูก โอบกอดลูก สัมผัสลูกนะคะ เขาจะได้รับรู้สิ่งเหล่านี้นะคะ แล้วก็อายุสองเดือนเนี่ยเริ่มละ ถ้าเขาดีใจชอบใจเขาจะยิ้ม ถ้าเขาเอ่อสบายใจเขาก็จะยิ้มนะคะ เขาบอกว่าให้หมั่นพูดคุยสัมผัสลูกบ่อยๆนะคะ ก็จะเป็นข้อดี แล้วก็เริ่มทำเสียงในคอแบบเอออะเอออะอะไรเงี้ยนะคะ อันนี้ก็มีเหมือนกันนะคะ น้องก็มีเหมือนกัน เขาบอกว่าน้องเนี่ยสามารถแยกเสียงต่างๆได้ แต่ว่าเขาเนี่ยจะโต้ตอบเราได้นะคะ ก็เขาแยกแยะเสียงได้แล้วว่าเสียงนี้เสียงดุ เสียงนี้เสียง ใจดี เสียงนี้คือเสียง มี feeling ยังไงอะไรเงี้ยนะคะ เขาจะรับรู้ได้ เขาบอกว่าเริ่มช่วงนี้ให้เริ่มอ่านนิทานให้เขาฟังแล้ว เขายังไม่เข้าใจนะคะ แต่ว่าเขาก็ก็จะได้แบบคุ้นเคยนะคะ โอเค อันนี้ก็คือเป็นพัฒนาการของเด็กสองเดือน ซึ่งก็ไวมากๆเลยนะคะ เราก็เห็นแบบโอ้เพิ่งเกิดมานิดเดียว ตอนนี้น้องทำเป็นหลายอย่างเลยค่ะ ส่วนวัคซีนตอนอายุสองเดือนนะคะ ก็จะมีวัคซีนที่เป็นคอตีบไอกรนบาดทะยักนะคะ สามตัวนี้เขาบอกว่าจะมีผลทำให้มีไข้นะคะ ปวดบวม แล้วก็มีวัคซีนฮิปนะคะ เป็นวัคซีนเยื่อหุ้มสมองอักเสบฮิปนะคะ แล้วก็อีกตัวนึงก็จะเป็นโปลิโอ ก็คือหนึ่งเข็มเนี่ยก็จะเป็นวัคซีนรวมนะคะ ห้าโรคเลย ก็น้องก็ฉีดไปแล้วนะคะ ที่หน้าขานะคะ แล้วก็มีหยอดยาด้วย เป็นไวรัสโรต้านะคะ เขาบอกว่าผลข้างเคียงของการหยอดยาตัวไวรัสโรต้าเนี่ยก็จะผลข้างเคียงก็คือเป็นไข้เบื่ออาหาร อาเจียนงอแงนะคะ แล้วก็ถ่ายเหลว แต่ว่าพอกลับบ้านมาเนี่ยก็คือ ไวรัสตัวโรต้าเนี่ยก็จะเป็นไวรัสที่ทำให้น้องเนี่ยสามารถเป็นท้องเสียรุนแรงได้อะไรเงี้ยนะคะ ก็ป้องกันไว้ก่อน แต่กลับบ้านมาปรากฏว่าน้องเจวาเนี่ยก็มีรุมๆนิดหน่อยไม่เป็นอะไรนะคะ แต่น้องเจวินน้องผู้ชายเนี่ยก็ ตัวร้อนนิดนึงนะคะ กว่านั้นก็ให้ทานยาพาราเซตามอลไปมื้อเดียวนะคะ เขาก็จะมีแบบซึมๆเล็กน้อย น่าจะปวดแผลแหละ น่าจะเป็นไข้เล็กน้อย แต่ว่าไม่ได้รุนแรงอะไรนะคะ คืนเดียวก็หายเลยนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นน้องก็ไปพบหมอนะคะ พบคุณหมอ ก็เล่าให้คุณหมอฟังนะคะ ว่าน้องเจวาเนี่ยไม่สบาย น้องเจวาได้แบบติดเชื้อในกระแสเลือดนะคะ ก็ เอ่อ แล้วก็เป็น อาร์ เอส วี ด้วยนะคะ ท้องอืดด้วยต่างๆนานา แล้วก็ เอ่อ ก็เนี่ยต่อทุกวันนี้น้องก็ยังท้องอืดอยู่นะคะ ก็คุณหมอก็เลยบอกว่าน้องเกิดก่อนกำหนดเขาจะไม่ค่อยเก่งในระบบทางเดินอาหารระบบย่อยต่างๆนะคะ คุณหมอก็ได้ให้โปรไบโอติกนะคะมาทาน คุณหมอบอกว่าทานไปจนถึงประมาณสี่เดือนได้เลยนะคะ มันจะเป็นจุลินทรีย์ชนิดดีที่จะเข้าไปอยู่ในร่างกายเรานะคะ ก็อาการเขาก็คือจะร้องโยเยมากเลยนะคะ ตอนที่เขาปวดท้อง ตอนนี้ก็คือให้ทานตัวไดออกไซด์นะคะ ศูนย์จุดสาม มิลลิมิลลิลิตรนะคะ ก็ ตอนที่เขาร้องไห้ก็คือให้ทาน ทานไปไม่นานแป๊บหนึ่งเขาก็เขาก็หยุดร้องนะคะ ก็มีการตดมีเรออะไรเงี้ยค่ะ ก็เหมือนขับลมอ่ะ เหมือนเขาเนี่ย เขาอาจจะแบบจุกเสียดอะไรเงี้ยค่ะ แน่นเฟ้อ แต่พอทานเข้าไปเขาก็ดีขึ้น ก็จะหายร้องโยเยนะคะ ส่วนน้องเจวิน น้องเจวินแข็งแรงมากเลยค่ะ ไม่ค่อยเป็นอะไรกับเขานะคะ ก็ เขาจะมีตัวกระหม่อมเขาเนี่ยก็จะปิดช้ากว่าน้องเจวานิดนึงนะคะ ยังเปิดอยู่แต่เขาบอกว่ากระหม่อมด้านหน้าเนี่ยก็จะปิด ที่ประมาณอายุ สิบสองถึงสิบแปด เดือนนะคะ แล้วก็กระหม่อมด้านหลังตรงเนี้ยนะคะ ก็จะปิดตอนอายุ หก เดือนนะคะ ก็ รอกันต่อไปเพราะว่าน้องก็ยังเล็กมากๆนะคะ ส่วนตอนไปฉีดวัคซีนวันนั้นเนี่ย โอ้โห น้องร้องจากเลย เสียงดีเลยค่ะ ไปประกวดร้องเพลงได้เลยนะคะ ทั้งสองคนนะคะ ก็อาจจะตกใจ โดนเข็มไปหน้าขานะคะ ก็ สอง อายุสองเดือนนะคะ ก็จะประมาณนี้ ก็เออมีอีกอย่างหนึ่งคือน้องเจวินนะคะ เริ่มนอนหลับนานขึ้น หมายความว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะตื่นทุกๆ สองถึงสาม ชั่วโมงทานนมตอนกลางคืน แต่ตอนนี้คือนอนตั้งแต่ตอนหัวค่ำไปปุ๊บเนี่ย แรกๆก็เริ่มไปตื่นทีนึงก็คือหลังเที่ยงคืนเลย คือมันมากกว่าสามชั่วโมงแล้ว มันเป็นสี่ชั่วโมงหรือห้าชั่วโมงเลยนะคะ พอต่อมาอีกหลายๆวันหลับแทบจะทั้งคืนเลยค่ะ ก็คือตื่นมาแบบสลึมสลือแล้วเข้าเต้าแบบสักสามนาทีห้านาทีก็หลับต่อนะคะ ก็แล้วก็ไม่ขอนมด้วย คือเขาพยายามเขาน่าจะเริ่มทำความคุ้นเคยกับ กลางวันกลางคืนแล้วนะคะ รู้ว่าตอนกลางคืนไม่ควรทานอาหารควรจะนอนหลับอะไรเงี้ย ก็ดีหน่อย แต่ส่วนน้องเจวาเนี่ยยังคงตื่นทุกสามชั่วโมงเพื่อขอนมอยู่นะคะ ก็คิดว่าน่าจะ ค่อยๆปรับตัวกันนะคะ ก็คือผู้หญิงกับผู้ชายก็เลี้ยงก็ค่อนข้างต่างกันมากเลย คนนึงก็จะแบบ ทะมัดทะแมงแข็งแรงนะคะ ดูดนมแบบแรงๆอะไรเงี้ย แต่น้องผู้หญิงก็จะแบบทำอะไรค่อยๆ นิ่มนวลอ่อนโยนอะไรเงี้ยค่ะ ตามนิสัยผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเลยนะคะ โอเคค่ะ ก็มีแชร์ให้ฟังนะคะ ตอน น้องแฝดอายุครบสองเดือนนะคะ ว่าเรามีกิจกรรมอะไรกันบ้าง รอบหน้านะคะ คุณหมอนัดตอนสามเดือนนะคะ ไปฉีดวัคซีนเหมือนเดิม แล้วจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าสามเดือนนะคะ ฉีดวัคซีนแล้วเป็นยังไงกันบ้าง รวมถึงพัฒนาการน้องตอนอายุสามเดือนด้วยค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ